ใส่ ไปลงน้ำ
เร็วเร็วเลย
เอ้ยยัง ไปลงน้ำบ่ เอ้ยยังนี่ ใส่เอาจองไหม เตรียมแกงกันนะ ใกล้ๆแม่มาใกล้ๆนั่งก่อนโมโม โมมานั่งใกล้กูนะลูกนั่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวเร็วเร็วเร็วเนี่ยเอาเอามึงมาจับมึงมาจับ บ่เร็วเร็วมามึงมาจับ เร็วเร็วเร็วเออ
เอาข้างกันเลยข้างกัน
บ่บ่สาดบ่สาด โอ้ยบ่ดังบ่ดังบ่จิบ นั่ง ที่ยังนี่ เอาก็เจ้าเขาสิท้ายยัง บ่ได้ท้ายเขาถ่ายวิดีโอ
ถ่ายถ่าย
ท้ายแล้วบ่
ได้แล้วหนึ่งสองสามอ่า สงกรานต์แฟนจะไปเล่นน้ำที่ไหนครับ
เล่นที่กับพี่ภากรครับ
เล่นกับพี่ภากรอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นไม่ได้สิบคนเราอยากเล่นน้ำกับใครบ้างสิบคน
สิบคนเลยครับ
สิบคน
ครับ
บ้านนี่ก็
หมู่หมู่บ้านชายแดนตีนตะขาบครับ
หมู่บ้านเลยนะ
หมู่บ้านชายแดนตีนตะขาบ
ใครบ้างหมู่บ้านนี้
ประมาณหกคนครับ
ใครบ้างใครบ้าง
ขอไม่เอ่ยชื่อครับ เดี๋ยว <laughs> เป็นความลับของราชการครับ
แก๊งนี้อันตรายไหม
อย่างนี้อันตรายอันตรายคนเดียวครับ
ใครอันตราย
ผมเนี่ยครับ
สุดท้ายสุดท้ายอวยพรให้แฟนแฟนแฟน
ก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ มีความสุข ตลอดปีครับผมครับ
พี่เก่ง
ครับ
สงกรานต์จะไปเล่นน้ำที่ไหนครับ
อ๋อสงกรานต์ น่าจะอยู่ห้องแล้วครับผมเพราะมีแมตช์แข่งครับ
อ้าวแข่งวันไหนครับเราแข่งวันไหนครับ
แข่งวันที่อ่า สิบหกเด็สิบหกครับ
เชิญชวนแฟนบอลสักหน่อยครับบอลถ้วย
อ๋อบอลถ้วยนะครับ วันที่สิบหก เราพบกับอุทัยนะครับ เชิญมาชมมาเชียร์กันและให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
ขอบคุณครับ
Yeah, I know, like to celebrate water celebration.
You want to go in Thailand? Where you want to go?
If I had a choice, uh, Phuket would be fun.
Yep. Phuket.
<laughs> Yeah,
Oh, you go already?
I've been before. I went two years ago to
Before uh, in Songkran Day, right?
in Songkran. Yeah, big party,
Good. A big party.
lots of uh, water guns getting soaked with the water. It's fun. Good, good time. Yeah, yeah. Got very wet. <laughs>
Okay, you speak uh, something for the uh, Thai fan or Nongbua fan about the uh, Thai New Year.
Yeah. hmm Uh, just want to wish a uh, happy Songkran, happy Thai New Year to all the Nongbua fans, and uh, everybody have a great time. Be safe, and uh, all the best to your family and loved ones. ขอบคุณครับ
ครับก็เอ่อสำหรับสงกรานต์นี้ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับเอ่อชาวไทยทุกคนนะครับแล้วก็แฟนบอลชาวหนองบัวด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ กลับบ้านไปเติมพลังเติมกำลังใจแล้วกลับมาสู้งานกันต่อครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ